จำลองแบบพระคริสต์ ภาคที่หนึ่ง บทที่หก ความอยากที่ขาดการควบคุม เมื่อใดก็ตามที่มีความอยากในเรื่องที่ไม่เหมาะสม สันติสุขก็จะหายไป คนที่ถือดีและคนที่ไม่รู้จักพอ จะไม่เป็นสุข คนที่รู้จักพอจะพบสันติสุข คนที่ยังไม่ตายจากตัวเอง จะถูกล่อลวงและพ่ายแพ้ในเรื่องเล็กๆน้อยๆ และในสิ่งชั่วร้าย ผู้ที่มีจิตใจอ่อนแอและยังฝักใฝ่อยู่กับความสุขของประสาทสัมผัส ย่อมเป็นเรื่องยากสำหรับเขาที่จะหลุดพ้นจากความปรารถนาฝ่ายโลก เพราะเหตุนี้เขาจึงรู้สึกเป็นทุกข์เมื่อต้องปฏิเสธความอยากในเรื่องราวนั้น บ่อยครั้งเขาจะรู้สึกโกรธ เมื่อความต้องการของเขาถูกปฏิเสธ แต่ในทางตรงกันข้าม ถ้าความอยากของเขาได้รับการตอบสนอง เขาก็จะรู้สึกผิด เพราะมโนธรรมติเตียนที่เขาได้ทำตามกิเลสและตัณหาของตนเอง และเขาก็สูญเสียสันติสุข สันติสุขที่แท้จริงอยู่ที่การเอาชนะกิเลสและตัณหา ไม่ใช่การตกเป็นทาสของมัน เพราะเหตุนี้ สันติสุขจะไม่อยู่ในจิตใจของผู้ที่ยังเป็นของฝ่ายเนื้อหนัง ผู้ที่มีความต้องการไม่สิ้นสุด เขาจะไม่พบสันติสุขในจิตใจ สันติสุขเป็นของผู้ที่ปรารถนาองค์พระผู้เป็นเจ้า และดำรงชีวิตฝ่ายจิตเท่านั้น